สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะบอกวิธีการดูเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะ ใครที่อยากรู้ว่าตอนนี้เนี่ยใน Twitter นะคะเขามีการพูดคุยถึงเรื่องอะไรบ้าง เรื่องไหนติดอันดับนะคะ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการกันนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิดีโอฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ วิธีการนะคะ เราก็กดเปิดเข้าไปในแอป Twitter ก่อนเลยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเจอกับหน้านี้นะคะ หน้าแรกของ Twitter ตรงนี้มันจะเป็นหน้า Home นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงฟ้าๆนะคะ ที่มุมด้านล่างสุดนะคะ ตรงรูปบ้านนะคะ พอเปิดเข้ามาปุ๊บ หน้าแรกของเราก็จะเป็นหน้า Home ของเรานะคะ ทีนี้ในคลิปนี้นะคะ ที่เราจะมาแนะนำกันเนี่ย เราจะแนะนำวิธีการดูว่าเทรนด์ Twitter ตอนนี้เรื่องไหนที่ดังนะคะ เรื่องไหนที่กำลังเป็นกระแสนะคะ อย่างวันที่เราไปที่ทำงานหรือไปที่โรงเรียนนะคะ แล้วอาจจะมีแบบคนเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จับกลุ่มคุยกันเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็จะแบบ เอ๊ะ คุยอะไรกันนะ อะไรหรอ มีอะไรหรอ เราก็รีบไปเปิดแอป Twitter ดูเลยนะคะ ไปอัปเดตหน่อยซิว่าตอนนี้เรื่องอะไรที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็กด Twitter ของเราเข้ามานะคะ พอเจอกับหน้าโฮมแบบนี้นะคะ เราก็มองมาที่ข้างล่างสุดนะคะ ตรงรูปแว่นขยายนะคะ เห็นไหมคะ กดเข้าไปตรงแว่นขยายเลยค่ะ ทีนี้พอเรากดรูปแว่นขยายเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยเขาจะบอกอันดับของเอ่อเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะ ที่ติดอันดับต้นๆนะคะ ก็คือจะมาโชว์อยู่ที่หน้านี้นะคะ คืออันนี้เนี่ยเขาโชว์เอาไว้อยู่ประมาณ สี่ อันดับนะคะ ถ้าเราอยากรู้มากกว่านี้อีกนะคะ เรากดลงไปตรงคำว่าแสดงเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ในนี้ก็คือจะแสดงอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์นะคะ ที่เป็นอันดับสูงๆที่คนคุยถึงตอนนี้นะคะ ก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็เราเราก็จะสามารถอัปเดตข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ ทีนี้เรื่องเรื่องราวไหนอะค่ะ ที่คนจำนวนมากร่วมกันติดแฮชแท็กด้วยคำคำเดียวกันนะคะ เรื่องนั้นก็จะถูกดันอยู่ในอันดับของ Twitter อันดับต้นๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าติดเทรนด์ Twitter เอ่อเราก็จะเอาเรื่องนั้นนะคะ มาคุยกันต่อใน Twitter บางครั้งนะคะ เรื่องเรื่องนั้นเนี่ยไม่ได้คุยแค่อยู่ในทวีตนะ แต่กลับเข้ามาคุยอยู่ในวงสังคมที่เราไปเจอเพื่อนเจอคนที่แบบเจอตัวจริงๆนะคะ ก็เอาประเด็นเรื่องนี้ค่ะมาเป็นประเด็นพูดคุย เหมือนเป็นประเด็นที่ทางสังคมกำลังเป็นกระแสอยู่ อาจจะมีทั้งประเด็นทางด้านที่ดีนะคะ ประเด็นทั้งเรื่องดราม่าก็มีเรื่องที่แบบว่าเราไปคุยไปเผือกเรื่องของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จริงๆแล้วก็เอาไว้เป็นการประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะ เพื่อที่ ให้เรื่องเรื่องนั้นนะคะอยู่ในความสนใจนะคะ ก็เทรนทวิตเตอร์ก็ดูได้อย่างนี้นะคะ โดยที่เรากดเข้าไปดูตรงรูปแว่นขยายนะคะ ทีนี้อย่างพอเราเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ เราจะเราจะดูว่าเรื่องนี้เขาคุยกันว่าอะไรบ้างนะคะ เราก็กดเข้าไปตรงแฮชแท็กตรงคำว่า ไมค์พิรัตอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะคะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ เนี่ย คนในนี้เขาก็จะทวีตเนาะ มันก็จะมีคนหลากหลายเลยอะทวีตเรื่องราวเรื่องนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ทุกคนนะคะ ที่ใต้พอพอทวีตเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะใส่แฮชแท็กเห็นไหมคะคำคำนี้นะ เนี่ยจะใส่แฮชแท็กคำนี้ เนี่ยคนนี้ทวีตเขาก็จะใส่แฮชแท็กคำนี้เหมือนกัน เนี่ยเขาทวีตก็จะใส่แฮชแท็กคำนี้ เพื่อที่เรื่องเรื่องนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องที่ทุกคนเอามาพูดถึงเหมือนเหมือนกัน ก็คือเป็นเรื่องของคนคนนี้เนาะ แค่เราไล่อ่านสักแป๊บหนึ่งอะเราก็จะพอรู้แล้วนะคะคร่าวๆว่า อ๋อ ตอนนี้เนี่ยประเด็นประเด็นเขาเรื่องนี้คือเรื่องอะไรนะคะ นะคะดราม่าเรื่องนี้ คือเรื่องอะไร ประมาณนี้นะคะ ดูแป๊บนึงก็รู้แล้วอะแต่ถ้าเราอยากส่องเยอะนะ เราก็กดเข้าไปอ่านไปดูในคอมเมนต์ไปดูเยอะๆมันก็มันก็จะรู้ละเอียดอะไรอย่างนี้เนาะ ถ้าเราอยากรู้แค่อ๋อ อ๋อ อ๋อ เรื่องนี้ประมาณแค่นี้ เราพอละ รู้ละ เราจะ เราจะกดออกไปดูเรื่องอื่นนะคะ เดี๋ยวเรากดย้อนกลับไปตรงลูกศรมุมซ้ายด้านบนนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเสร็จปุ๊บนะคะ ทีนี้เราอยากรู้เรื่องอื่นบ้างนะคะว่า เอ้ย แล้วเรื่องอื่นน่ะที่เขาคุยกันอีกเนี่ย เขามีเรื่องอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูนะคะ นี่นะ เอาอันนี้แล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะ เราก็ดูเนาะ อ๋อ อ๋อ อันนี้ อ๋อ อันนี้ประมาณนี้ โอเค เราก็กดย้อนออกเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็กดดูได้เนาะว่า อ๋อ เรื่องในกระแสตอนนี้เราก็อัปเดตดูเนาะว่า ตอนนี้กระแสประมาณนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเทรนด์ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็กดดูได้นะคะ เราก็กดไปเลย ว่า อ๋อ เรื่องนี้เป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เราก็กลับมาอัป มา มาอัปเดตในนี้ได้นะคะ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ยังไงฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ